สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ ก่อนที่จะเริ่มคลิปวันนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าทางช่องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับทางธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตอกย้ำความรู้สึก หรือเชิดชูความรู้สึกของใครๆนะคะ ทางช่องแค่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร เพราะเห็นว่าข่าวสารตัวนี้มีประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ เลยนำมาเสนอ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะสำหรับสินเชื่อฉุกเฉินของทางธนาคารออมสินนะคะ ใครที่ลงทะเบียนสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระค่ะ ทางธนาคารออมสินนะคะ ได้เริ่มปล่อยโครงการตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วได้นัดหมายส่งเอกสารแล้วก็ทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใครบ้างนะคะที่จะได้เงิน ใครบ้างที่จะไม่ได้เงินนะคะ ตอนนี้ค่ะทางธนาคารนะคะ ได้เริ่มทยอยส่ง sms ไปยังมือถือนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียน ใครที่ผ่านการอนุมัติเงินแล้วก็ใครที่ไม่ผ่านการอนุมัติเงินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับคนที่ผ่านการอนุมัติเงิน ข้อความจะเป็นหน้าตาแบบไหนสำหรับท่านไหนนะคะที่ผ่านการพิจารณาทางธนาคารออมสินนะคะ จะส่ง sms หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ท่านได้รับอนุมัติเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีของท่านค่ะ แต่บางท่านบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ได้รับ sms เลย แต่ว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีแล้ว สามารถเช็คได้ที่แอป mymo ได้เลยนะคะ อย่างคลิปตัวอย่างรอบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะว่าการเช็คผ่านแอป mymo ทำอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ต้องยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ผ่านการพิจารณาค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ได้ลงทะเบียนกู้เงินไปกับทางธนาคารนะคะ ตอนนี้ทางธนาคารนะคะได้เริ่มทยอยส่ง sms ให้กับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาของทางธนาคารนะคะ หน้าตาเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะเป็นตัวอย่างข้อความสำหรับ sms ที่ทางธนาคารได้ส่งข้อความไปให้กับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณานะคะ ธนาคารออมสินไม่สามารถอนุมัติสินเชื่อโควิดให้ท่านได้ขออภัยมาณที่นี้นะคะ แต่ทางธนาคารไม่ได้บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรคุณถึงไม่ผ่านการพิจารณานะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นความลับของทางธนาคารนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลก็ต้องไปสอบถามสาขาที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความกระจ่างให้กับพี่น้องประชาชนหลายๆคนที่ลงทะเบียนไปนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของ sms ที่ผ่านการพิจารณาแล้วก็ไม่ผ่านการพิจารณาของทางธนาคารนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังรอข้อความจากทาง sms ของทางธนาคารออมสินอยู่ค่ะ ฝากกันไว้ทิ้งท้ายนะคะ ใครที่มองหาสภาพคล่องทางการเงินนะคะ ทางธนาคารออมสินยังมีวงเงินคงเหลือนะคะสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เปิดโครงการจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารแล้วก็กรอกลงทะเบียนได้เลยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องหน่อยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์หน่อยค่ะ จะได้กระจายข่าวให้ทั่วถึงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารอะไรสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ